สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok New Generation นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูกันในส่วนของวิธีการหาเพชรแดงยังไงให้เร็วที่สุดนะครับในช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกของการหาเพชรแดงนะครับ เพชรตัวนี้นะ ช่วงแรกนะครับจะมีวิธีหาได้แบบเร็วมากๆนะครับ แล้วก็จะมีการเก็บไอเทมไว้ในส่วนหนึ่งก่อนเพื่อเอาไปขายในอนาคตนะครับ เพราะว่าจะมีบางชิ้นเนี่ยที่ว่าช่วงแรกราคามันจะยังไม่สูง คนจะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่นะครับ เพราะยังไม่รู้นะครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับคือการลง dungeon boss นะครับ การลง dungeon boss เนี่ยจะ drop ของอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ มีโอกาส drop นะ แต่ว่าก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับจะ drop จากดันบอสนะ ซึ่งเราต้องรวบรวมให้ได้ สามร้อยหกสิบ ชิ้นนะครับ ถึงจะทำการ์ดบอสได้หนึ่งใบนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะปึ๊บ กดตรงนี้ครับ ราคาช่วงแรกเนี่ยจะยังไม่ค่อยสูงมากนะครับ ตอนหลังเนี่ยคนเริ่มให้ความสนใจมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยคนเริ่มรู้แล้วว่าเออมันเอามาทำอะไรได้นะครับ ว่ามันสำคัญยังไงกับเราอะไรเงี้ย ราคามันจะเริ่มสูงขึ้น จะมีคนต้องการมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไอเทมที่ drop ได้จากในดันบอสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสวมใส่อาวุธนะครับ หรือเครื่องประดับนะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นต้องเอามาใช้นะครับ ขายทิ้งให้หมดเลยนะครับในช่วงแรก ส่วนของสวมใส่ที่ได้จากดัน Golden Tip Bug นะครับ ระดับ Hard นะครับ สิ่งที่จะได้มาจะมีใบนี้อ่าตัวนี้นะครับ จะได้จาก Golden Tip Bug ระดับ Hard นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะได้จาก Golden Tip Bug ระดับ Hard เหมือนกันครับ ได้มาถ้าไม่รีบใช้นะครับ เอามาขายเลยนะครับ ราคามันจะสูงช่วงแรกเห็นไหมราคามันจะสูงลงช่วงแรกนะครับ แล้วก็ค่อยๆลงมานะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการขุดเหมืองตกปลาแล้วก็เก็บพืชผลนะครับ ผลผลิตตรงนี้นะนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในการขุดเหมืองก่อนนะครับ ในการขุดเหมืองเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันเปิด auto ได้ เพราะงั้นของที่ได้จากตรงเนี้ยมันจะทำให้ราคาตลาดเนี่ยราคาจะค่อนข้างลงเร็ว ถ้าลงเนี่ยลงเร็วเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งดูมันตลอดนะครับ การขุดเหมืองเนี่ยเราสามารถเปิด auto เหมือนเปิด bot ให้มันขุดไปเรื่อยๆได้ เพราะงั้นราคาของเนี่ยมันจะไม่ค่อยสูงมากนะครับ ผมเลยไม่เน้นเท่าไหร่นะ ต่อมาในส่วนของการตกปลานะครับ การตกปลาเนี่ยผมให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเลยนะครับ ไอเทมที่ผมเน้นก็คือเป็นหินตัวนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็เป็นหินแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเปลือกหอย สามตัวนี้นะครับสำคัญมากใช้ในการ strength หรือว่าการ up level ของอุปกรณ์สวมใส่นะครับ เพราะว่ามันเอาไป craft เป็นหินต่อนะ อย่างเช่นตัวนี้เอามา craft ประดับนะครับ ก็คือเอามาทำหินตัวนี้นะครับ เพื่อเอาหินตัวเนี้ยไปอัปเกรดประดับต่อให้ประดับสามารถ up level ตั้งแต่เลเวลหกถึงเลเวลสิบห้าได้นะครับ ซึ่งสำคัญมากๆนะ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างตัวนี้เนาะนะครับ ให้ดูตัวอย่างนะ ว่าราคาตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับปึ๊บ ตอนนี้ราคา หนึ่งพันสี่สิบ ใช่ไหมครับ นี่ อันนี้ใน สามสิบ วันนะครับ ช่วงแรกเนี่ยคนไม่ค่อยเห็นความสำคัญนะครับ คนก็เอามาขาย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  พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันเริ่มมีคนรู้แล้วว่าเฮ้ย ไอหินเนี่ยมันสำคัญกับเรานะ ทุกคนต้องใช้นะครับ ราคามันจะสูงมากนะครับ การอัพเวลให้กับประดับเนี่ยบางไอเทมนะครับมันจะเพิ่มความสามารถให้เราเร็วมากๆนะครับ หรือถ้าเป็นในสายโจมตีกายภาพก็จะเป็นบวก เอ ที เค บวกคิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเพิ่มได้เร็วมากมากกว่าการอัพ status เพราะงั้นการอัพเลเวลอาวุธเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้มากกว่านะครับในส่วนของการทำให้เราตีแรงขึ้น หรือได้ความสามารถอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะงั้นตัวนี้สำคัญมาก มีของอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือไอเทมชิ้นนี้นะครับเป็นเปลือกหอยนะ แต่ตัวนี้นะครับต้องตกที่เวสเกตนะครับของเมืองพอนเทล่านะครับ หอยตัวนี้เนี่ยจะสำคัญมากๆนะครับ เพราะใช้ในการเอามา craft หินเพื่อเอามา craft ของเลเวล สามสิบ สี่สิบ นะครับ เพราะงั้นตัวนี้ราคาจะค่อนข้างสูงนะ วิธีตกของพวกนี้นะครับ มันมีวิธีครับ เราก็ใช้เหยื่อพิเศษนะครับ เหยื่อพิเศษเนี่ยทุกคนสามารถกดได้ตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปเหยื่อที่ไอเทมชิ้นนั้นต้องใช้นะครับ ก็คือเหยื่อชิ้นเนี้ยใช้สำหรับการตกไอเทมชิ้นนี้นะครับ เราก็มาดูว่าหาได้จากไหนนะครับ มี เอ็น พี ซี ขายนะครับ แต่ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าแรกๆเนี่ยทุกคนซื้อได้หมดเป็นร้อยๆชิ้นเลยนะครับ ก็เอามาไว้ใช้นะครับ ถ้าตกสามตัวนี้เบื่อแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นราคาที่สูงมากๆ คนเริ่มใช้ของอัปเกรดกันไปเรื่อยๆแล้ว จนถึงเวลสามสิบเนี่ย ทุกคนจะต้องมาใช้ตัวนี้ครับในการ craft อาวุธฟ้าเลเวลสามสิบนะครับ ก็มาตกตัวนี้ก็จะใช้ตัว Poison Spore ครับ มีขายที่ เอ็น พี ซี เหมือนกันนะครับ ผมเคยลองตัวเนี้ยห้าสิบชิ้นนะครับ เหยื่อตัวนี้ ห้าสิบ ชิ้น ผมได้เปลือกหอยกลับมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ชิ้นได้ มันตกชิ้นละประมาณพันกว่าๆ ตอนที่ผมขายไปราคาอยู่ที่ประมาณ พันสี่ร้อย ประมาณ สี่สิบ อันนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะ ต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของการเก็บพืชนะครับ การเก็บพืชเนี่ยผมจะเน้นไปที่ สาม ตัวนะครับ เฉพาะ สาม ตัวนี้นะ จะเป็นพืชตัวนี้นะครับ แล้วก็พืชตัวนี้นะครับ ตัวที่สามจะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งหินตรงนี้สำคัญยังไง หินตรงนี้ใช้ในการออฟไอเทมนะครับ ซึ่งไอเทมสมมุติว่าไอเทมหนึ่งชิ้นเนี่ยสามารถออฟได้ถึง สาม ครั้งนะครับ สาม ช่อง จะเป็นการบวก strength สอง strength สอง AGI หนึ่งอะไรเงี้ย เหมือนตอนเราเล่นภาคก่อนๆเนอะ เพราะงั้นราคาพืชก็เลยสูงตามขึ้นไปด้วยนะครับ วิธีเก็บพืชพวกนี้นะครับ มี trick อยู่นิดเดียวเอง อย่างสมมุติว่าเราต้องการชิ้นนี้ใช่ไหมครับ เราก็ดูครับว่ามันเกิดหรือยัง ถ้ามีเวลาขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับ เวลานับถอยหลังเนี่ย มันจะยังเก็บไม่ได้นะครับ เราต้องรอให้มันถึงเวลาที่แบบเวลาหมดก่อนแล้วเราถึงกดไปเก็บนะครับ วิธีไปเก็บเราก็กดแค่กดไปตรงนี้ครับ มันก็จะพาไปที่สถานที่เลย แล้วเราก็ไปกดเก็บได้ที่นั่นเลยนะครับ แต่ต้องไม่มีเวลาโชว์ตรงนี้นะครับ ถ้ามีเวลาโชว์อยู่เนี่ย แสดงว่ามันยังขึ้นแบบไม่เป็นต้นที่แข็งแรง ยังเก็บไม่ได้ ยังค่อยๆงอกอยู่ รอมันก่อน <laughs> โอเคครับทุกคน คลิปนี้ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้า See you again next time แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ